สวัสดีค่ะ เทสซี่วจีแห่งรัก วันนี้คุณบอกรักตัวเองแล้วหรือยังคะ วันนี้ใส่ กางเกงยีนมานะทุกคน แล้วก็รู้สึกดีอะรู้สึกว่ามันสวยอะ คือบางทีอะ มันหนาวใช่ไหม เทสซี่ก็จะชอบใส่กางเกงยืดกางเกงกีฬานะ เพราะว่ามันเย็นมันหนาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเออ มันสวยมันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรา แต่งตัวดีๆ ใส่กางเกงยีนแล้วก็เออใส่เสื้อผ้าให้มันพอดีตัว ให้มันดูเหมาะให้มันดูสวยเงี้ยเราก็รู้สึกดีอ่ะ พอรู้สึกดีเราก็รู้สึกตัวเองว่าเราดูดี ดูมีความมั่นใจดูสวย ดูมีออร่าทุกคน เวลาเดินเหินก็แบบเออแบบ สวยเชิด เลิศหยิ่งอะไรประมาณเนี้ย <laughs> มันมันดีมันดีกว่าการที่เราเนี่ย ปล่อยปละละเลย อ่ะการแต่งตัวการแต่งหน้าทำผมอะไรพวกนี้ ทำตัวเองให้ ดูดีสวย ไว้ แล้วความรู้สึกดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะตามเรา ตามเข้ามาในชีวิตของเรา คนก็จะชอบเราใช่ไหม แล้วก็ ก็จะมีผลกับ หน้าที่การงานของเรา ความก้าวหน้าของเรา คือ สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าเรา มีความมั่นใจมากขึ้นถ้าเราดูดี นะใช่ไหม มาค่ะ มาดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน ให้ เป็นคนที่ดูดี ที่สุดในเวอร์ชั่น ที่ดีที่สุดยิ่งดีเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องลองนะ